สวัสดีครับ ผมเจน และที่คุณกำลังรับชมอยู่ก็คือรายการ Money เหม็ดเห้อ รายการที่จะทำให้ Money ของคุณไม่หมด แล้วมานั่งร้องเฮ้อแน่นอน ครับ อี พี นี้เราจะคุยกันในเรื่อง กองทุนรวมตลาดเงิน และกองทุนรวมตราสารหนี้ลงทุนความเสี่ยงต่ำ ตลาดเงินคืออะไร ก็ที่แม่ค้ารวมตัวกันมาขายของไง อันนั้นตลาดนัดไม่ใช่ตลาดเงิน กองทุนรวมตลาดเงิน คือกองทุนรวมที่เน้นลงทุนโดยการฝากเงินในธนาคาร หรือซื้อตราสารหนี้ระยะสั้นที่อายุเหลือไม่เกินหนึ่งปี ซึ่งมีความเสี่ยงที่ต่ำมาก จึงทำให้ได้รับผลกระทบของความผันผวนในอัตราดอกเบี้ยของตลาดน้อย นักลงทุนจึงมักย้ายหุ้นมาพักไว้ที่กองทุนรวมตลาดเงินในช่วงที่ตลาดหุ้นผันผวน จุดเด่นของกองทุนรวมตลาดเงินอีกอย่างหนึ่งคือมีสภาพคล่องสูง เพราะเป็นกองทุนเปิดสามารถซื้อขายได้ทุกวันทำการ ต่อมาคือกองทุนรวมตราสารหนี้ ตราสารหนี้คืออะไร อธิบายง่ายๆ ตราสารหนี้คือการที่เราเอาเงินไปให้รัฐบาล รัฐวิสาหกิจ หรือเอกชน กู้ยืมนั่นเอง โดยชื่อเรียกก็จะแตกต่างกันไป ถ้าเป็นรัฐบาลก็จะเรียกว่าพันธบัตรรัฐบาล ถ้าเป็นรัฐวิสาหกิจก็จะเรียกว่าพันธบัตรรัฐวิสาหกิจ ถ้าเป็นเอกชนก็จะเรียกว่าหุ้นกู้ ซึ่งเราจะมีสถานะเป็นเจ้าหนี้นั่นเอง และความเสี่ยงก็จะขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นผู้กู้ ถ้าเป็นรัฐบาลก็จะมีความเสี่ยงที่ต่ำมาก ถ้าเป็นเอกชนก็จะมีความเสี่ยงที่สูงขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยังถือว่าเป็นความเสี่ยงที่ต่ำอยู่ดี โดยตราสารหนี้นั้นจะมีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือ เพื่อบอกผู้ลงทุนว่าผู้ออกตราสารเป็นลูกหนี้ที่ดีหรือไม่ มีโอกาสที่จะผิดเงื่อนไขมากน้อยแค่ไหน เช่นไม่สามารถจ่ายเงินต้นคืนหรือดอกเบี้ยตามจำนวนเงินหรือเวลาที่กำหนดได้ โดยตราสารหนี้ที่มีความน่าเชื่อถือต่ำจะถูกเรียกว่าจักบอนด์ ตามเกณฑ์ของกลต.กองทุนรวมตราสารหนี้จะลงทุนในจักบอนด์ได้ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุน ตราสารหนี้ที่อยู่ในระดับที่ลงทุนได้ จะมีระดับความน่าเชื่อถือตั้งแต่ เอ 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 บวก ถึง บี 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 ลบ ส่วนตราสารหนี้คุณภาพต่ำหรือจักบอนด์ จะมีระดับความน่าเชื่อถือที่ บี บี บวก ถึง ดี ซึ่งมาจากการจัดอันดับของบริษัท ทริส เรตติ้ง จำกัด และ ฟิทช์ เรตติ้ง ประเทศไทย กองทุนรวมตราสารหนี้จะเน้นลงทุนในตราสารหนี้ระยะสั้นและระยะยาว ซึ่งถ้าเราลงทุนในตราสารหนี้เอง เราจะต้องแบกรับความเสี่ยงว่าลูกหนี้อาจจะจ่ายเงินไม่ได้ตามกำหนด แต่ถ้าเราลงทุนผ่านกองทุนรวมตราสารหนี้ ก็จะมีผู้จัดการกองทุนคอยดูแลความเสี่ยงให้แก่เรา และกองทุนรวมตราสารหนี้ยังมีสภาพคล่องที่สูงกว่าการลงทุนในตราสารหนี้เอง เพราะสามารถทำการซื้อขายได้ทุกวันทำการอีกด้วย และนั่นก็คือสองกองทุนรวมที่มีความเสี่ยงต่ำ ถ้าใครอยากลงทุนแต่รับความเสี่ยงได้น้อย สองกองทุนนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์คุณได้ เพลงมา
เธอไม่ต้องกังวล เธอไม่ต้องเกรงใจ ความรักฉันที่ฝากไว้ เป็นเรื่องง่ายกว่านั้น
ครับ คุณไม่ต้องกังวล เพราะเงินของคุณโตแน่ อาจจะโตช้าหน่อย แต่ก็โตกว่าฝากออมทรัพย์แน่นอนครับ และนั่นก็คือเนื้อหาทั้งหมดของ อี พี นี้ แล้วคุณล่ะครับ ชอบลงทุนความเสี่ยงต่ำหรือเปล่า คอมเมนต์มาพูดคุย รวมถึงแนะนำติชมเราได้ สำหรับ อี พี นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ